จะเป็นที่นาของครูแขกนะคะ อันนี้จะเป็นไถแปรรอบแรกแล้วเนาะ นี่ ไถแปรรอบแรกแล้ว สวยมากนะคะ สวยมากเลยนะคะ นี่กะว่าเดี๋ยวถ้าเผื่อมีรถก็จะไถเลยนะคะถ้าเอาไว้นาน
เราจะครองแผ่นดินโดยธรรม
ก็เดี๋ยวจะได้เสียค่าไถอีกรอบนึงเนาะมันค่อนข้างจะลำบากนิด
คือถ้อยคำที่พระองค์ทรงให้ไว้
นี่ดูตะวัน
จึงแส
โอ
นจะโชคดีที่เกิดเป็นคนไทย
้ แสงเข้าสวยไหม แสงเข้า
ได้ภาคภูมิใจเสมอมา
อันนี้น่าจะ เวลาน่าจะ ไหนดูนาฬิกาโอ้
ถ้ามีใครถามทำไมคนไทยถึงรักพระองค์อย่างนี้
6 โมงเย็นแล้วนะคะ ค่อนข้างจะแดดยังเปรี้ยงเหมือนเดิมเนาะค่ะ
แค่ได้ชมพระบารมี
นี่
ก็ยิ้มทั้งน้ำตา
มาเจอเขามาหา อะไรมันน่าจะหนูมั้ง
ถ้าหากให้อธิบาย
หรือหาอะไรหนูไม่รู้เหมือนกันกบหรือเปล่า
เหตุผล
ไม่รู้เหมือนกันเนาะ
นานา คงต้องใช้เวลาเท่าชีวิตนี้ เพราะท่านทำเพื่อคนไทย
อันนี้ นะคะเป็นที่นาแล้วไถแล้วสวยมาก
ด้วยธรรมะของพระราชา
นี่
หวังให้เราชาวประชาอยู่ดีกิน
เสาไฟเนาะ
ดี
ถ้าตัดสินใจมาทำบ้านแต่ที่แรกมันก็จะไอ้นี่นะอ่ะนู่นเจ้าของที่นาเดินอยู่นู่น
ท่านต้องเหนื่อยเพราะงานหนักไม่เคยพักจวบจนวันนี้ จึงโชคดี
พายีจ๋ามาเดินเลาะนา
ที่แผ่นดินนี
ลูกสาว้น้อยอุ้มหลานอุ้มน้อง
มีราชาผู้ทรงธรรม
ลูกน้องสาว ฮึบได้ไหม
ทรงเป็นนิยามแห่งความดี
มีความรักน้องมาก ความรักน้องฮึบ
เป็นอัญมณีที่เลิศล้ำ
เราน้องลง
สดสวยใสกระจ่างสว่างด้วยธรรม
อันนี้เจ้าของนาเนาะนี่
ด้วยน้ำพระทัยที่เมตตา
ของก็ได้
ถ้ามีใครถามทำไมคนไทยถึงรักพระองค์อย่างนี้
ของก็ได้ลอตเตอรี่ก็ได้
แค่ได้ชมพระบารมี
ของก็ได้เกิดรถกัน
ก็ยิ้มทั้งน้ำตา ถ้าหากให้อธิบายเหตุผลนานา
กูจำย่วงบ่
คงต้องใช้เวลาเท่าชีวิตนี
ไอ้ปลอแน่ตินไอ้ปูเล่งยาย
้ เพราะท่านทำเพื่อคนไทย
อันนี้มัน 8 2 หนเหรอ
ด้วยธรรมะของพระราชา
ถ้า8 2หนมันก็น่าจะลงได้นะยาย
หวังให้เรา ชาวประชาอยู่ดีกินดี
กินนั่งไก่ฮะ
ท่านต้องเหนื่อยเพราะงานหนัก
กับบึนประจวกเทินมาลองไม่ดอง
ไม่เคยพักจวบจนวันนี้ จึงโชคดี ที่แผ่นดินนี้
ปรึกษาวะเนาะ
มีราชาผู้ทรงธรรม
ปลอกระเจ็บ
บนนี้
คลอถ้าคลอต้องแช่น้ำอีกเปล่า
โคแช่กู
ปลออันแน่เลย
จะโห
ป้อนนาเกิดพันไง
อ่ะพันกวงบุ้ง
พ่อบอกเคยซ้ำไก่
ว้าย
มือกระสอบแก๊บแก๊บ
ด้วยธรรมะของพระราชา หวังให้เรา
น้องน้อง
ชาวประชาอยู่ดี
เดี๋ยวมันจะไอ้นี่แม่อัดวิดีโอดูเดี๋ยวแป๊บนึง
ท่านต้องเหนื่อยเพราะงานหนักไม่เคยพักจวบจนวันนี้
เออถ้าบ้านย่ำนี่มันก็คืออยู่ย่ายแม่คอยว่า
ที่แผ่นดินนี้
คนมาหาอย่างนั้นหาหนูบ่
ทรงธรรม
นะปลอปลอข้องก็ได้ เราเจ้าอันนี้บ่เจ้าเช่าบ่ โอ้ อ่ะอันนี้มาดูที่นาเนาะ นี่ อันนี้จะถ่ายรอบแรกโอ้ยตกหลุม นางงามตกหลุมตาย อ่ะ สวยมากอันนี้ คือฝีมือการไถโอ้ยตกหลุมอีกแล้ว เดินมัวดูแต่วิดีโอนะคะ อ่ะ น้องมิว อ่ะเดี๋ยว มองหน้าหน่อยอย่าเพิ่ง เอามาอัดให้แม่ก็ได้มา ใช้อัดหน่อยก็ไม่ได้เนาะ ขี้เกียจจังลูกคนใหญ่คนนี้ โอ้เสียงนกกระแตแวดแต่แวดพี่ดูงูด้วยนะคะ คนสวยของแม่
เรา
นี่
ครอง
อันนี้พื้นที่จำนวน4 ไร่นะคะ4 ไร่แต่ด้านนู้น อันนั้นด้านนู้นก็จะมีอีก6 ไร่นะคะ
ทรงให้ไว้
ด้านนู้น นู่นบริเวณนู้น
จึงแสนจะ
อย่าแกว่งแม่ เดี๋ยวมันจะล้มลูก
เป็นคนไทย
นู่น
ได้
ก็จะมียูคาต้นใหญ่อีกประมาณ4 ต้นเนาะ
เสมอมา
แต่รองบประมาณที่จะตัดอยู่เพราะว่า
มีใครถาม
แต่ <laughs> รอมานานหลายปีมากแล้ว
พระองค์
พื้นที่ตรงนี้จะสวยมากเห็นไหม
แค่ได้ช
บริเวณ
พระบารมี
ร่องตรงนู้นจะเป็นหนองเนาะ
ก็ยิ้มทั้งน้ำตา ถ้าหากให้อธิบายเหตุผล นานา คงต้องใช้เวลาเท่าชีวิตนี้ เพราะท่านทำเพื่อคนไทยด้วยธรรมะของพระราชา หวังให้เราชาวประชาอยู่ดีกินดี ท่านต้องเหนื่อยเพราะงานหนักไม่เคยพักจวบจนวันนี้ฉันโชคดี ที่แผ่นดินนี้ มีราชาผู้ทรงธรรม